Check your email now to confirm your free sounds download.
ดีครับ
โอ้ยเปิดเพลงยินดีต้อนรับเข้าสู่สายปัญญาค่ะ รอบที่เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ห้องปกครองนะคะ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาตูนะคะ
แล้วเดี๋ยวจบม.6 ไปก็จะไปอยู่คณะปกครอง
โอ้ยสาธุ
นี่
นี่คือห้องปกครองนี่คือ เพื่อนที่เป็นเลขา
เป็นเลียขา
ไปเรียนค่ะเรียนทุกวันเลย
ดูอะไร
แล้วถ่ายกี่โมง
อะ ว่างหรือเปล่าไม่ว่างนะจริงๆแล้ว
เดี๋ยวจะไปไหนกันครับผม
จะไปยกร่มค่ะมาถ่ายรูป
ใครยกครับ
อาตู
แล้วคนนี้เป็นใคร
คนสั่ง
เลขาเป็นคนสั่งประธานเป็นคนยก นี่ก็คือที่ที่เราจะถ่ายรูปกันนะคะ
แล้วทำไมเก้าอี้ขาเอ็นเนี่ยนะครับ เก้าอี้ทำไมมันไม่สมประกอบอะ
เก้าอี้ไม่ได้กินข้าวค่ะเก้าอี้หิวข้าวมากเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
รู้นะไม่ยืนทำไมตรงนี้
ไปคนเดียวไม่สนใจเลย จะถึงแล้ว
ไปแกล้งเพื่อน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
คนละด้านไหม
มันเปียกๆวะ
อ๋อ กลางร่ม
มันไปทางไหนได้
ทางนี้
ไหวไหมอ่ะไหวนี่สุดจะใช่ อ๋อ
เดี๋ยวเขายกขาล่มให้นะ
ขาล่มหนักว่ะจริง
ไม่จริงเมื่อวานชิงยกอยู่
จริงอ่ะ ล่มเบากว่าชิง
ไม่ใช่
ยกล่มพอ
ชิงยกล่มชิงก็หงาย
แมนมากครับประตูแมนมาก
ไม่ไหวแล้วเซไปหมด ทางไงอ่ะ
เอาตัวสั้นนะ
เอียงลงดิเอียงลงมาดิมึงจะได้ดึงง่ายๆเอียงลงมาอีกมันต้องมีคนจับขาคน
จับขา
ได้แล้วได้แล้ว
เย้ เสร็จแล้ว
เจ๋งด้วย สำเร็จแล้ว
เราก็ต้องนั่งตรงนู้นปะเลี้ยวขวา
ไป
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมันใครกันหนอทำให้ฝัน